มาขึ้นแล้ว โอ้ย
หน้ากากเสือเจ้าสังเวียน นักสู้ผู้กำยำแต่จิตใจ นั้นรักธรรม
โอ้โห
เมตตาปราณ
ได้เว้ย นี่ครับ
ี
เมื่อก่อนอ่ะผมเคยเป็นเหยื่อตอนนี้ผมขี่หลังเสือได้แล้วครับ แสดงวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบ Triumph Tiger 900 Rally Pro ครับ จัดหนักจัดเต็มขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ
ก่อนหน้านี้ตัวผมเองได้ทดสอบรถในตระกูล Tiger นี้มาไม่ใช่น้อย ตั้งแต่เป็น Tiger Explorer จนถึงรุ่นก่อนหน้านี้ที่ได้ทดสอบที่ประเทศโมร็อกโกกับ Tiger 800 XCA และ XRT ก็ต้องบอกว่าทาง Triumph พัฒนารถรุ่นนี้มาอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งแต่ละรุ่นที่ผมเคยทดสอบมานั้น มันก็มีความพิเศษเฉพาะตัวแตกต่างกันไป แต่ที่แตกต่างและเห็นได้ชัด คงไม่พ้นเรื่องเทคโนโลยีหน้าจอของทางค่ายที่จะล้ำอยู่ตลอด เครื่องยนต์พิกัดใหม่ 888 ซีซี แบบ 3 สูบเรียง มีแรงบิดที่มากกว่าตัว 800 87 นิวตันเมตร ที่ 7,250 RPM ให้กำลังตั้งแต่รอบต่ำและง่ายต่อการ control ในเส้นทางออฟโรด ส่วนการเร่งแซงในทางปกติ นี่แทบไม่ต้อง change เกียร์ลงเลย กระแทกคันเร่งทีเดียว ก็พาเราแซงคันหน้าไปได้อย่างสบาย ระบบท่อเสียแบบใหม่ที่ติดรถมานั้นให้เสียงที่ดุดันมากๆ หน้าจอสีแบบ TFT 7 นิ้ว คมชัดสะใจมีลูกเล่นเพิ่มเติมมากมาย ระบบเชื่อมต่อ My Triumph Connectivity Module ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์ ช่วยให้ผู้ขับขี่เข้าถึงและจัดการฟีเจอร์ทั้งหมดผ่านเรือนไมล์ TFT ได้ แต่ที่ผมชอบมากอีกจุดหนึ่งก็คือสวิตช์ควบคุมทั้งสองฝั่ง จะมีไฟที่ฝังอยู่ในสวิตช์ช่วยให้การใช้งานในตอนกลางคืนนั้นสะดวกมากขึ้น ระบบ Heat Seat และ Heat Grip ที่ช่วยให้อบอุ่นทั้งแฮนด์และเบาะ ถ้าใครเคยขี่ขึ้นเขาค้อหน้าหนาวและฝนตกในเวลาเดียวกัน เชื่อว่าระบบนี้มีไว้ใช้ยามจำเป็น ดีกว่าถึงคราวที่จำเป็นต้องใช้แล้วไม่มี ในส่วนของการขับขี่ในเมือง ตัวรถรูปทรงปราดเปรียว มีความคล่องตัวสูง บวกกับความเบาของตัวรถที่หนักแค่ 201 กิโลกรัมทำให้มันมีความพลิ้วอย่างน่าเหลือเชื่อ ส่วนเรื่องความร้อนเมื่อใช้งานในเมือง ร้อนแน่ๆครับ เมื่อเจอรถติดในบ้านเรา พัดลมหม้อน้ำนี่ทำงานทีลมนี่พัดเอาความร้อนขึ้นมาถึงตัวผู้ขับขี่เลยครับ แต่ถ้าขับขี่ด้วยความเร็วปกติรถไม่ติดก็สบายหายห่วงครับ เรื่องความร้อน ตัวเฟรมแบบ modular โครงถักน้ำหนักเบากว่าตัว 800 ถึง 5 กิโลกรัม แถมยังปรับจุดศูนย์ถ่วงให้ต่ำลง เพื่อใช้งานในความเร็วต่ำได้ดียิ่งขึ้น ระบบรองรับน้ำหนักของตัว Rally Pro จะเป็นของ Showa Full Adjust ทั้งหน้าและหลัง แบบปรับด้วยมือ ทั้งนี้เพื่อลดน้ำหนักและตอบโจทย์สายลุยให้มันง่ายต่อการปรับตั้งและการดูแลรักษา กับทางดำปกติครับ มันมีความนิ่มนวลมาก คือรูดเถอะฝาท่อหลุมแทบไม่รู้สึกกับทางดินครับ มันก็เอาอยู่ครับ ถึงแม้จะย้วยไปบ้างบางทีที่โดดเนินสูงๆหรือรูดเนินลูกระนาดติดๆกัน ก็อย่างที่บอกครับ มันสามารถปรับได้ตามต้องการ แต่เราไม่ปรับแม้แต่อย่างใด เดิมๆโรงงานเลยครับ มันจะย้วยๆนิดนึง ระบบเบรกหน้าแบบจานดิสคู่ขนาด 320 มิลทำงานคู่กับคาลิเปอร์ Brembo Stylema 4 pot คาลิเปอร์หลังแบบลูกสูบเดี่ยวจาก Brembo เช่นกัน เรื่องความหนึบไว้ใจได้ครับกับระบบเบรกค่ายนี้ ไม่ว่าจะเบรกในทางปกติ หรือเบรกในเส้นทางออฟโรดปลอดภัยหายห่วงเลยครับ
ความรู้สึกแรกครับที่เห็น Tiger 900 Rally Pro ตัวนี้ เฮ้ย มันโอเค มันพลิ้วพลิ้วเกินแบบสไตล์รถของมันเลย ตอนที่อัตราเร่งครับ โอ้โห ใครๆหลายคนคงแบบว่า เฮ้ยทำไมเครื่องยนต์มันแรงขึ้น ซีซีมันเยอะขึ้น แต่ว่าแรงม้ามันเท่าเดิม ใช่ครับ แรงม้าอาจจะเท่าเดิมครับที่ 95 HP นะครับ แต่ที่เพิ่มขึ้นมานั่นคือแรงบิดครับ แรงบิดนี่เพิ่มขึ้นมาถึง 87 นิวตันเมตรเนี่ยโห บอกเลย ขี่ทางออฟโรดอย่างนี้นะ สบาย เปิดเป็นมา เปิดเป็นมา ขอแค่คุมรถให้อยู่แค่นั้นพอ เพิ่มเข้ามายังมีโหมดเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกเป็น Off Road Pro ซึ่งปิดทั้งระบบเบรก ABS แล้วก็ปิดระบบ traction เพื่ออรรถรสในการขับขี่แบบออฟโรดผมชอบโหมดนี้มากเลย แต่ถ้าใครยังแบบว่ายังไม่ชินรถ แนะนำครับ แค่โหมดออฟโรด soft ไปก่อน ปิดแค่ระบบ traction ยังไม่ปิดระบบเบรก ABS ถ้าปิด ABS และ traction นี่มันจะเป็น Off Road Pro ที่แบบคุณจะได้อรรถรสในการขับขี่แบบออฟโรดสุดๆเลยครับ กับ Tiger 900 คันนี้ แม่รถใหม่นี้ยังไม่หายมาเลย ขอขี่อีกรอบนึงแล้วกันครับ ไปครับ ก่อนนะครับขี่ครับ เดี๋ยวขอปรับโหมดไปก่อนครับ เพราะว่าทุกครั้ง ที่เราจอดแล้วดับกุญแจเนี่ย โหมดมันจะกลับมาสู่โหมด road ครับ ขอคลิกปุ๊บเป็นโหมด Off-Road Pro เรียบร้อยแล้ว ไปกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วลืมเข้าเกียร์ สุดท้ายสำคัญที่สุดครับ ไม่อยากเป็นเสือให้พรานล่า แค่อยากมีค่าให้เธอเห็น
รีวิวแล้วก็มีอะไรอย่างงี้แล้วใช่ไหม